ซูเนี่ยเต็มด้วยสิทธิอำนาจ พระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าและพระองค์ก็เป็นพระเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งต้นมะเดื่อก็ยังฟังพระองค์ แล้วก็ย้อนนึกถึงเหตุการณ์ข้างหน้าที่จะเกิดขึ้น ข้าพเจ้าก็คิดแบบมนุษย์ธรรมดาว่าถ้าพระองค์จะไม่ให้จับ ถ้าพระองค์จะไม่ใช้วิธีตรึงกางเขน โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ที่มีพระองค์ก็ทำได้ เพราะพระองค์สามารถที่จะควบคุมธรรมชาติทุกอย่างได้ แต่พระองค์เลือกที่จะไม่ทำเพราะอะไร เพราะรักเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ยอมเจ็บ ยอมปวด ยอมวายพระชนบนไม้กางเขน ทำให้ข้าพเจ้าได้สำนึกอย่างหนึ่งว่า ไม่มีอะไรเกินความควบคุมของพระเจ้าจริงๆ พี่น้องพระองค์ทำได้นะคะ แต่พระองค์เลือกที่จะทำตามแผนการของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ได้รับในเหตุการณ์ของการใช้สิทธิอำนาจที่พระวิหารตรงนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่น้องก็คือในคืนวันพฤหัส เรามาเข้าสู่วันพฤหัสเลยนะคะ วันพฤหัสก็คือมีเหตุการณ์หนึ่งเขาเรียกว่าพิธีมหาสนิทจำได้ใช่ไหมคะ ก็คือพระเยซูก็เป็นเป็นสัปดาห์ที่พระเยซูทานอาหารมื้อสุดท้ายกับเหล่าสาวก พี่น้องคะมันเป็นเทศกาลต้นของเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ ทุกอย่างไม่ใช่บังเอิญอีกเช่นเดียวกัน เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่เล็งถึงปัสกา ก็คือการที่จะต้องถวายสัตว์ถวายแกะนะคะ ลูกแกะเป็นเครื่องบูชาเพื่อลบล้างบาปของชนชาติอิสราเอล แล้วพระเยซูก็ทำก่อนเหตุการณ์นี้ ซึ่งมันเป็นภาพซ้อนถึงคำพยากรณ์นะคะ ก็พระองค์ก็ทานขนมปังไร้เชื้อนะคะ ต้องไร้เชื้อด้วย ก็คือพระองค์มาจะมากำจัดเชื้อบาปออกจากมนุษย์นะคะ ข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะ ในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบห้าถึงสิบหก ก็คือว่าเรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะกินปัสกานี้กับพวกท่านก่อนจะต้องทนทุกข์ทรมาน ด้วยเราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่กินปัสกานี้อีก จนกว่าจะสำเร็จความหมายของปัสกานั้นในแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเยซูพูดหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพระเยซูตรัสให้สาวกได้รู้เตรียมใจ แต่เขาก็ไม่รู้นะคะว่าพิธีนี้นะ เราจะกิน ร่วมกับท่านครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะต้องทนทุกข์ทรมาน นี่คือการเตรียมใจของพระองค์และของกับสาวกนะคะ ท่านต้องทนทุกข์ทรมาน และเราจะไม่กินปัสกานี้อีกจนกว่าเราจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องนี่คือสำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ แล้วพระเยซูก็รับถ้วยนี้มานะคะ และบอกว่า เราก็ได้หักขนมปังแล้วก็หักให้กับยูดาสด้วย หักให้กับยูดาสด้วยนะคะพี่น้องก่อนที่จะเข้าสู่พิธีมหาสนิทเนี้ยยูดาสได้ออกไปข้างนอกแล้วก็ขายพระเยซูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องมหาสนิทเนี่ยเป็นมหาสนิทแห่งรักก็ได้ก็คือว่าขณะที่พระเยซูรู้อยู่แก่ใจว่ามีคนทรยศมีคนหักหลังพระองค์พระองค์ก็ยังเอาถ้วยมหาสนิทแล้วก็หักขนมปังให้กับเขา พี่น้องคะนี่เรียกว่ารักจนถึงที่สุด เช่นเดียวกันข้อคิดสำหรับเราก็คือพี่น้องไม่ว่าท่านจะทำผิดบาปอย่างไรไม่ว่าท่านอาจจะมีความคิดอะไรในหัวใจต่อคนรอบข้างต่อพระเจ้าหรือทั้งท่านอาจจะทำไมพระเจ้าถึงทำแบบนั้นแบบนี้กับเราพี่น้องพระเจ้ารักท่านจนถึงที่สุด พระเจ้าไม่เคยที่จะเลิกรักท่านได้แม้ท่านจะมีบาปขนาดไหนเพียงแต่เข้ามาหาพระองค์พระเยซูก็เตือนสอนเขาตลอดเวลานะคะตลอดที่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างพระองค์ก็เตือน พูดสอนว่าเจ้าจะทำอย่างนี้หรือเดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าจะทำแบบนี้นะพระเยซูก็เตือนด้วยตรงๆนะคะนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เราได้เรียนรู้นะคะหลังจากนั้นค่ะเขาก็มีการล้างล้างเท้าสาวกนะคะหลังจากพิธีมหาสนิทก็มีการล้างเท้า พี่น้องพระเยซูนี่ถ่อมใจแล้วก็ แบบไม่รู้จะยังไงใช่ไหมคะที่แบบว่าพระองค์เป็นพระอาจารย์เป็นพระเจ้าเป็นพระบุตรพระเจ้าแต่พระองค์ทรงถ่อมใจแล้วก็ล้างเท้าสาวกทุกคนคือเปโตรยังบอกว่าล้างทั้งหัวเลยเออรู้สึกว่าเขาไม่สะอาดไม่สมควรที่ที่จะถูกล้างโดยพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นอาจารย์ของเขาแต่เขาเขาอากีอาจารย์ของเขานะคะแล้วก็ล้างเท้าแม้กระทั่งเท้าของยูดาสที่สกปรกด้วยนะคะเอเมนค่ะพี่น้องหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือ หลังจากนั้นพระองค์ก็เข้าเดินทางเข้าไปที่สวนเกสเซมาเน ในเรื่องเล่าวันตรึงกางเขนนะคะพระเยซูก็เดินทางไปที่สวนเกสเซมาเน ไปทำอะไรไปอธิษฐาน คืนยังรุ่งนะคะ ในค่ำคืนวันนั้นพระเยซูก็เสด็จไปแล้วก็เหล่าสาวกก็นอนหลับ นะคะท่านเหนื่อย สาวกก็นอนหลับก็คือเจ้าเหนื่อยเหนื่อยมากก็เลยหลับไปอย่างเงี้ยนะคะแต่พระองค์ก็อธิษฐานอธิษฐานและอธิษฐานจนแบบว่าเหงื่อไหลออกมาเป็นเลือดนะคะพระองค์อธิษฐานสามครั้งถ้อยคำอธิษฐานนั้นอยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อสี่สิบสองบอกว่าพระบิดาเจ้าข้า ถ้าพระองค์พอพระทัยขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพระองค์ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิด พี่น้องคะคำอธิษฐานนี้เราได้ยินบ่อยแต่ขอให้เราเข้ามาอยู่ในคำอธิษฐานนี้ด้วยชีวิตของเราด้วยกันว่า มีหลายอย่างจริงๆ ที่เราก็ไม่ได้อยากทำ เราก็รู้สึกว่าทำแล้วมันลำบาก ทำแล้วมัน มันทำให้เราต้องเหนื่อย แต่อันนั้นเนี่ยเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งนี้ในคำอธิษฐานของพระองค์ ก็คือชีวิตที่เดินอยู่บนแผนการของพระเจ้า แม้ต้องแบกกางเขน
One.
ทนทุกข์ และเดินไปตามทางนั้นนะคะ พี่น้องคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะนำมาอธิษฐานว่าพระเจ้า ลูกเองขอยอมจำนนต่อน้ำพระทัยพระเจ้า ที่จะเดินติดตามพระองค์ ยอมให้แผนการนั้นสำเร็จในชีวิตของลูกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเราให้ทำอะไร ไม่ว่าเราจะเก่ง เป็นหรือไม่เป็น มีเงินหรือเปล่า เจ็บป่วยหรือเปล่า ถ้าพระเจ้าจะใช้ขอพระองค์เมตตา เราจะไม่อธิษฐานว่าขอให้ถ้วยนี้เลื่อนไป แต่เราจะอธิษฐานเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ขอยอมจำนน แม้เวลานั้นจะเจ็บปวด ทุกข์ใจ หรือจะสูญเสีย สุดหัวใจขนาดนั้นก็ตาม แต่พระเยซูก็ยอมจำนนต่อพระเจ้านะคะ หลังจากอธิษฐานเสร็จ พี่น้องคะ พระเยซูเจอรอยแผลในใจที่เยอะมาก ซึ่งข้าพเจ้าก็นึกถึงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่น้อง ยูดาสก็เข้ามาพร้อมกับทหาร มาชี้ตัวพระเยซูคริสต์เจ้า วิธีการชี้ตัวของยูดาสก็คือวิธีการจูบ จูบนะคะ จุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ จูบเป็นธรรมเนียมทักทายด้วยความรัก พี่น้องเจ็บปวดไหมคะ ถูกทรยศ ทรยศ คนที่ทรยศก็คือคนที่ใกล้ชิด ไม่ใช่คนไม่รู้จัก คนที่ทรยศก็คือคนที่รักที่สุด คนที่อยู่กับพระองค์ และมาทรยศด้วยการจูบนะคะ นี่จะเห็นว่าในพระคัมภีร์นะคะ ในลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบสอง ก็บอกว่า ยูดาสเอ๋ย เจ้ากำลังทรยศบุตรมนุษย์ด้วยการจูบแก้มหรือ พี่น้องคะ เมื่อพวกที่อยู่ด้วยกันกับพระเยซูเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นจึงพูดว่าพระองค์ท่านจะให้พวกเราเอาดาบฟันพวกเขาดีไหม คนหนึ่งในพวกนั้นก็ฟันหูของผู้รับใช้หัวหน้ามหาปุโรหิตขาด แต่พระเยซูตอบว่าพอเสียทีเถิด พระองค์แตะหูของชายนั้นแล้วก็รักษาเขาให้หาย พี่น้องเห็นอะไรไหมคะ นอกจากจะถูกทรยศด้วยการจูบแล้วเนี่ย พระเยซูก็ยังมีพระทัยเมตตาและทำการอัศจรรย์ตลอดเส้นทางแห่งกางเขน ก็คือแบบมีสาวกของพระองค์ตัดหูมหาปุโรหิตคนหนึ่งคนใช้มหาปุโรหิตขาด พระเยซูก็ต่อหูให้เลยนะคะ ถ้าเป็นข้าพเจ้าที่เห็นการอัศจรรย์ขนาดนี้นี่คุกเข่าและยอมเชื่อแล้ว แต่ด้วยใจแข็งกระด้างใช่ไหมคะ แม้เห็นการอัศจรรย์เขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าใจเขาคือจับพระเยซู จับพระเยซูตรึงกางเขนเท่านั้น ข้าพเจ้าอ่านถึงตรงนี้เขาก็เหมือนกันว่าเออหลายครั้งนะ เมื่อเราเห็นหลายอย่างที่พระเจ้าอวยพรเราแต่เราเจอความยากลำบากหรือเจอปัญหาเนี่ยหลายครั้งใจเราไม่ได้จดจ่ออยู่ที่แผนการหรือพระพรแต่เราจดจ่อทำไมเราต้องเกิดอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราก็เลยทำให้เราไม่มองเห็นการอัศจรรย์ชีวิตไม่ได้เห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะก็ขอให้เราได้ได้อยู่ใกล้พระองค์เชื่อในการอัศจรรย์และฤทธิอำนาจของพระองค์นะคะจากนั้นค่ะจากนั้นพระองค์ก็ถูกจับนะคะถูกจับแล้วก็เดินไปตามทางขณะที่เดินไปตามทางพี่น้อง ก็จะเปโตรก็ปฏิเสธพระองค์สามครั้งที่บอกว่าเราจะติดตามพระองค์ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะพระองค์ก็ข้าพระองค์ก็จะไม่ทิ้งพระองค์นะคะเจ้าพระเยซูพูดแบบนั้นสามครั้งปฏิเสธพระองค์สามครั้งนะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตของเรานะคะว่าเมื่อเราอ่อนแอ สิ่งที่ทำให้ เปโตรปฏิเสธคือความกลัว ความรักชีวิต ใจร้อนหุนหันพลันแล่นเนี่ยทำให้แบบเขาไม่ได้ไม่ได้ตามไม่ได้ตามไปจริงๆแต่ก็ยังมีคนตามพระเยซูในระหว่างทางเดินนั้นคือกลุ่มผู้หญิง ผู้รักผู้ศรัทธา รักจริงๆนะคะกลุ่มมารีกลุ่มคุณแม่ก็เดินตามพระเยซูไปนะคะแล้วก็ระหว่างทางก็ไปขึ้นศาลหลายศาลมากไปหาปีลาตไปหาเฮโรดนะคะมีเหตุการณ์หนึ่ง อ่าเป็นเหตุการณ์ที่ปีลาตนะคะก็คืออ่ามาหาพระเยซูแล้วก็ ภรรยาของเขาเนี่ยก็ฝันฝันว่าอืมอย่าอย่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระบุตรพระเจ้าเหมือนฝันอะไรจำไม่ได้นะคะในพระคัมภีร์ก็มาเตือนว่าอย่าอย่าทำอะไรคนนี้เลยเขาไม่ได้เป็นมีความผิดอะไรพี่น้องข้าพเจ้าก็นึกถึงนะ ขอบคุณพระเจ้านะคะคนที่อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าเนี่ยก็คือภรรยาของกษัตริย์คนนี้ก็ฝันพี่น้องข้าพเจ้าก็นึกถึงเสียงของพระเจ้านะคะว่าบางทีเนี่ยพระเจ้าก็ทำการผ่านเสียงของพระองค์คือคำฝันทำให้ผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาอยู่ในแผนการคือรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านะคะปีลาตก็ มีปีลาตมีเฮโรดนะคะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็มีทหารโรมันเนี่ยเฆี่ยนตีพระองค์นะคะสุดท้ายปีลาตก็บอกว่าเอาเขาไปตรึงนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็จะเห็นว่าก็มีมีมีบารามัตบารานาบัสมาด้วยก็บอกจะปล่อยนักโทษคนนี้ดีหรือจะปล่อยพระเยซูดีประชาชนต่างๆก็ เลือกพี่น้องเลือกผิดเลยก็คือเลือกบอกว่าจับพระเยซูตรึงกางเขนตรึงกางเขนตรึงเขาเสียแล้วก็ปล่อยนักโทษที่ชั่วเนี้ยออกไปการเลือกที่ผิด เห็นไหมคะว่าพระเยซูไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะปีลาตก็รู้อยู่นะคะ สุดท้ายก็เลยบอกโอเคเขาก็ล้างมือแล้วบอกว่าแล้วแต่ท่านละกันก็ให้พระเยซูไปถูกตรึงที่กางเขนพี่น้องคะแบบพระเยซูถูกเฆี่ยนใช่ไหมคะเราดูในภาพยนตร์เมื่อคืนนี้ถูกเฆี่ยนถูกมงกุฎหนามสวมศีรษะถูกถ่มน้ำลายนะคะถูกเหยียดหยามมากถูกว่าถ้าเป็นบุตรพระเจ้าจริงก็ลงมาจากกางเขนสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ว่าเจ้าว่าเจ้าเป็นกษัตริย์ไม่ใช่หรือพี่น้องคะจากเส้นทางที่เดินมาเนี่ยข้าพเจ้าก็นึกถึงเรื่องของการเยียวยา ข้าพเจ้ารู้สึกว่าพระเยซูเนี่ยเข้าใจคนที่ถูกปฏิเสธ เข้าใจคนที่เป็นโรคซึมเศร้า พระเยซูเข้าใจทุกคนเพราะพระเยซูโดนหนักจริงๆ โดนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเพื่อนรักทรยศถูกปฏิเสธถูกลูเกียรตินะคะถ้าเป็นคนสมัยเดิมนี่คือภาวะที่เขาต้องเจอความซึมเศร้าในชีวิตใช่ไหมคะแต่พี่น้องคะ สิ่งนี้ถูกบำบัดและเยียวยาได้ถ้าเขาเอาเอาชีวิตอ่านอ่านเส้นทางบนกางเขนแล้วมองให้เห็นกางเขนแล้วสัมผัสความรักบนกางเขนเข้ามาแล้วจะรู้ว่าพระเยซูแบกรับความทุกข์นั้นในชีวิตของเขาแล้วแบกรับความทุกข์แบกรับความเจ็บปวดที่สุดสุดๆจนไม่รู้จะพูดยังไงบนกางเขนนั้นนะคะเราพระเยซูก็ถูกตรอกตรึงใช่ไหมคะที่มือที่เท้านะคะแล้วก็แบบกางเขนเราก็เรียนรู้แล้วใช่ไหมทรมานมากเลยนะคะว่ากว่าจะ พระองค์ถูกตรึงตั้งแต่เที่ยงอ่ะถึงบ่ายสามอ่ะพี่น้องมันทรมานมากมืดฟ้ามัวดินเลยนะคะเอาหอกแทงสีข้างแล้วก็แบบถูทุบไม่ได้ทุบขาขาก็แบบทรมานจริงๆถ้าเราดูวิดีทัศน์เมื่อคืนนะคะแต่พี่น้อง แม้กระทั่งขณะที่อยู่บนกางเขนพระเยซูก็ประกาศ ประกาศโจรบนไม้กางเขนหนึ่งคนมาเชื่อพระเจ้าได้นี่คือหัวใจของพระเยซูจริงๆเลยนะคะก็คือประกาศข่าวประเสริฐแม้วินาทีสุดท้ายของพระองค์นะคะก็คือโจรบนไม้กางเขนบอกใช่ไหมคะบอกว่าเนี่ยถ้าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าก็ช่วยข้าพระองค์ให้รอดไปบนแผ่นดินสวรรค์ด้วยในลูกายี่สิบสามข้อสามสิบเก้าถึงสี่สิบสามก็คือพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์เสด็จเข้าไปแผ่นดินของพระองค์ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบว่าเราบอกความจริงแก่เจ้าว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม พี่น้องความเชื่อความศรัทธา แม้มีความผิดมากขนาดไหนก็ตามเนี่ยเขาก็สามารถได้รับการยกโทษได้แม้เสี้ยววินาทีก่อนจะตายนะคะเห็นไหมคะแต่ก็ก็กลับมาได้ข้อคิดนะการที่เราเชื่อพระเจ้าโดยที่ไม่เชื่อเราก็ตายเลยเนี่ยดีกว่า เห็นไหมคะก็คือหมายถึงว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าและเรายังอยู่ในโลกนี้ต่อไปแสดงว่า พระเจ้ายังใช้ท่าน พระเจ้ายังรู้ว่าชีวิตของท่านมีคุณค่าพี่น้องข้าพเจ้าเคยเล่าให้ฟังบ่อยใช่ไหมคะว่าข้าพเจ้าเคยประสบอุบัติเหตุเกือบคือคือเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่มันทำให้ข้าพเจ้ารู้อย่างว่าที่พระเจ้าไม่เอาชีวิตไปเพราะว่าชีวิตเรายังมีค่า เรายังสามารถนำคนมาเชื่อพระเจ้าได้เรายังเป็นพระพรต่ออาณาจักรของพระเจ้าได้วันนี้ถ้าเราแต่ละคนยังแข็งแรงดียังมีลมหายใจยังมีกำลังยังมีเงินยังมีทรัพย์สินเงินทองอยู่พี่น้องคะหมายความว่าพระเจ้ารู้ว่าชีวิตของท่านมีคุณค่า ท่านยังมีพระพร ท่านยังมีของประทาน ท่านยังสามารถช่วยเหลือคนได้อีกหลายคน ท่านยังสามารถสะสมบำเหน็จรางวัลบนสวรรค์ ท่านยังสามารถที่จะเดินไปตามเส้นทางแห่งกางเขนในชีวิตของท่านได้ในระหว่างทางได้อย่างเป็นพร ให้ชีวิตของท่านเทออกและมอบถวายแด่พระเจ้า ในเช้าวันนี้ที่จะสามารถที่ทำให้ท่านได้รับรู้ว่าพระเจ้ายังทรงใช้ท่านอยู่ในท่าน เพื่อให้ท่านเดินเส้นทางนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็ในพระคัมภีร์หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่บอกว่าพระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้ และดำเนินชีวิตตามความชอบธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาให้หาย ท่องไว้เลยนะคะ ข้อนี้บอกว่าด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย ด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านจึงได้รับการรักษาให้หาย เวลาที่ข้าพเจ้าเจ็บป่วย เวลาที่ข้าพเจ้าทุกข์ เวลาที่ข้าพเจ้าเผชิญปัญหา ข้าพเจ้าอธิษฐานแค่ประโยคนี้ แล้วร้องไห้ วิงวอนกับพระเจ้า รวมถึงคนอื่นที่เจ็บป่วยด้วย เพราะเอาเนี้ยพระเจ้า พระเจ้าสัญญาว่าโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์ พระองค์จะทรงรักษาให้หาย นี่คือพระสัญญาของพระองค์ นี่คือถ้อยคำของพระองค์ ลูกเชื่ออย่างนั้น ขอพระเจ้าทำ ขอพระเจ้าทำด้วยเถิด เชื่อ เชื่อในพระสัญญานี้ กางเขนนี้ พระองค์เจ้าข้า คือวิงวอนแบบเนี้ย เผื่อคนเจ็บคนป่วยนะคะ เผื่อตัวเราเองที่เจอปัญหา เอาพระสัญญามาอธิษฐาน แล้วท่านก็จะได้เห็นพระคุณความรักของพระเจ้าที่ไม้กางเขน ผ่านถ้อยคำนี้นะคะ พี่น้องคะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือนี่คือเส้นทางแห่งกางเขน เราตอบสนองสามสิ่งง่ายๆสุดท้าย หนึ่งนะคะ พี่น้อง รักพระเจ้า ง่ายมากเลย รักพระเจ้าอย่างที่พระเจ้ารักเรา อย่าลืมความรักของพระเจ้า อย่าล้มเลิกที่จะหยุดรักพระเจ้า รักพระเจ้าเหมือนที่พระเจ้ารักท่าน น้อยกว่าก็ได้นะคะ แต่ให้รับรู้ว่าพระเจ้ารักท่านนะคะ ตรึงกางเขนคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นตอบสนองง่ายๆ รักอย่างยั่งยืน รักอย่างมั่นคง รักด้วยการเทชีวิตติดตามพระองค์สุดใจนะคะ รักด้วยชีวิตแห่งการรับใช้พระองค์นะคะ เหมือนที่พระองค์ก็ปฏิบัติรับใช้เราผ่านกางเขนนั้น สิ่งที่สองนะคะ ที่เราจะตอบสนองก็คือว่าพี่น้องคะ ให้เรา ให้เราได้ เห็นการตระเตรียมของพระเจ้าผ่านชีวิตของท่าน เขาเรียกว่าตระหนักถึงการจัดสรรจัดเตรียมอย่างดีเลิศเพื่อท่าน พี่น้องพระเจ้าไม่ห่วงสิ่งดีใดๆแม้แต่พระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าเตรียมการทุกอย่างเตรียมคำพยากรณ์เตรียมพระเยซูคริสต์มาเกิดเตรียมเส้นทางแห่งกางเขนเตรียมคนระหว่างกางเขนเข้ามาเพื่อช่วยเหลือพระองค์อย่างไรเตรียมเตรียมทุกอย่างชีวิตของท่านถูกเตรียมถูกจัดสรรจัดเตรียมโดยพระเจ้าท่านไม่ต้องกังวลสิ่งใดพระเจ้าทำแทนท่านหมดแล้วพระเจ้าเตรียมทุกอย่างให้ท่านหมดแล้วเดินไปกับพระองค์ด้วยความไว้วางใจฝากชีวิตไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเพราะว่านี่คือการจัดสรรจัดเตรียมยิ่งใหญ่ที่กางเขนก็จะจัดเตรียมอย่าง สุภาพอ่อนโยนและเต็มด้วยความรักในชีวิตของเราอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าเป็นผู้จัดสรรจัดเตรียมนะคะและจัดเตรียมอะไรแผ่นดินสวรรค์ พิธีมหาสนิทเล็งถึงว่ารออยู่นะที่แผ่นดินสวรรค์เดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะคะงั้นเราเองก็ต้องเตรียมค่ะเตรียมด้วยการรับใช้เตรียมด้วยการมุ่งมั่นทุ่มเทภาคเพียรพยายามชีวิตของเรากับกางเขนของพระองค์ สิ่งที่สามเราเห็นชัยชนะบนกางเขน คือชัยชนะเหนือเนื้อหนังพี่น้องพระเยซูยอมเจ็บปวดมากเลยแต่หัวใจของพระองค์นั้นชนะแต่ร่างกายของพระองค์ไม่ไหว พี่น้องหัวใจต้องชนะก็คือหัวใจของพระบิดาที่อยู่ในเราหัวใจแห่งความรักมนุษย์คนบาปนะคะแล้วเห็นชัยชนะก็คือสุดท้ายพระเยซูก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เราจะต้องเอาสามสิ่งนี้รักจนถึงที่สุดอยู่ในใจของเราเข้าใจการเตรียมแผนการของพระเจ้าแล้วก็สามก็คือชัยชนะไม่มีอะไรที่เราจะพ่ายแพ้อีกแล้วเราแบบเอาตัวเองตึงบนกางเขนละชีวิตเราต้องชนะทุกเรื่องบอกพระเจ้าเราต้องชนะร่วมกับพระเยซูบนไม้กางเขนด้วยให้แผนการทุกอย่างนั้นอันดีสำหรับชีวิตของเราพี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์เส้นทางบนไม้กางเขนที่เราเรียนรู้ด้วยกันไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นคำสอนแต่เป็น เรื่องเล่าจากพระคัมภีร์ในเส้นทางแห่งกางเขนนี้นะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักบนไม้กางเขน พระองค์เจ้าค่ะให้เส้นทางข้างหน้าในชีวิตของเราจะเดินไปกับพระองค์จับมือกับพระองค์ จับมือแห่งพระคุณของพระองค์เดินไปตลอดเส้นทางขอให้เราเดินบนเส้นทางแห่งความรักเดินบนเส้นทางแห่งการรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเยโฮวายี่เลเป็นพระเจ้าแห่งการจัดสรรจัดเตรียมเดินบนหนทางที่รู้ว่าพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งและเราจะชนะร่วมกับพระองค์ด้วยข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
ขอบคุณอาจารย์